ท่านผู้ฟังทั้งหลาย รายการธรรมะสำหรับวันนี้ จะได้พูดเรื่องมงคล สืบต่อจากที่ได้พูดมาแล้ว จะได้พูดถึงมงคลข้อว่าการสงเคราะห์ บุตรและภรรยา บุตรและภรรยานั้น ในภาษาบาลีท่านใช้คำว่าปุตตทารักษะ ปุตตทาระ หมายถึงบุตรและทาระ ทาระนั้นก็หมายถึงภรรยา บุตรนั้นก็หมายถึงลูกนั่นเอง ก็เป็นที่เข้าใจกันดีแล้ว <coughs> เมื่อมีมารดาบิดาแล้ว ก็มีบุตรธิดา คู่กันมา และในขณะเดียวกัน <coughs> ก็มี สามีภรรยาอีกคู่หนึ่ง คนที่อยู่กันในสังคม ก็มีความเกี่ยวเนื่องกัน โดยฐานะเป็นคุณพ่อคุณแม่บ้าง เป็นบุตรเป็นธิดาบ้าง ผู้ที่อยู่ในฐานะ <coughs> ใดก็ต้องทำฐานะนั้นให้สมบูรณ์ ให้บริบูรณ์เท่าที่สามารถจะพึงทำได้ แต่ไม่ใช่หมายความว่าเราสุดวิสัยที่จะทำได้แล้ว แล้วก็ไม่ทำเสีย ต้องนึกอยู่เสมอว่า เราจะต้องทำหน้าที่ ของเราให้สมบูรณ์ เท่าที่เราสามารถจะทำได้ <coughs> มารดาบิดานั้น เป็นที่พึ่งพิงอาศัย ของบุตรธิดา บุตรธิดาเกิดมา ก็ถือมารดาเป็นที่พึ่งพิงอาศัย <coughs> อย่าว่าแต่มนุษย์เลยแม้แต่สิงสาราสัตว์ เมื่อยังเล็กยังน้อยอยู่ ก็ต้องอาศัย ผู้ที่เป็นแม่ ได้ชุบเลี้ยง แต่ว่าสิงสาราสัตว์นั้นมีแต่แม่เท่านั้นได้เลี้ยงได้ ไม่เหมือนกับมนุษย์ มนุษย์นี่มีทั้งพ่อทั้งแม่ พ่อแม่นั้นเป็นที่พึ่งพาอาศัยของบุตรธิดา มารดาบิดาจึงเหมือนเป็นกับเหมือนกับเป็นร่มโพร่มไทร ของบุตรธิดา อย่างที่โบราณพูดว่า มารดาบิดาเป็นดุจร่มโพร่มไทร ที่ว่ามารดาบิดาเป็นดุจร่มโพร่มไทรนั้น <coughs> เพราะว่า ไม่มีที่ใด ที่จะให้ความร่มเย็นได้เท่ากับ มารดาบิดา มารดาบิดานั้นเป็นผู้ให้ความร่มเย็น แม้จะยากจนข้นแค้นสักแค่ไหนเพียงใดก็ตาม แต่ก็พอสามารถที่จะให้ความความร่มเย็นแก่ลูกได้ <coughs> ถึงให้ได้ไม่เต็มที่ แต่ก็พอให้ได้ และบุตรธิดานั้น เมื่ออยู่กับมารดาบิดาก็รู้สึกว่ามีความร่มเย็นในใจไม่เหมือนกับอยู่กับบุคคลผู้อื่น มารดาบิดากับบุตรธิดาจึงเนื่องถึงกัน แต่โดยมาก ลูกๆมักจะติดแม่มากกว่าติดพ่อ ที่ลูกติดพ่อนั้นก็มีเหมือนกันไม่ใช่ไม่มี แต่ส่วนใหญ่นั้นติดแม่แล้วก็กลัวพ่อ ที่เป็นอย่างนี้ก็เพราะว่ามารดาบิดานะมารดานั้น เป็นผู้ให้นมเป็นผู้ให้ความอบอุ่น ลูกอยู่กับอกของแม่เป็นส่วนมาก คนโบราณใช้การเลี้ยงลูกด้วยนม ของตนเองโดยตรง แต่ในสมัยปัจจุบันนั่นเลี้ยงด้วยนมอย่างอื่น แม้จะยังแม้จะเลี้ยงด้วยนมอย่างอื่น แต่ก็ยังกกลูกไว้ในอกนั่นเอง กกลูกไว้ที่อกการกกลูกไว้ที่อกนั้น <coughs> ก็ให้ความอบอุ่นแก่ลูก ให้ความอบอุ่นแก่ลูกลูกก็เกิดเป็นความรู้สึก พออยู่ที่อกของแม่บางที ก็ แสดงอาการให้ผู้ที่เป็นแม่นั้นรู้เลยทีเดียวว่าลูกมีความสุข ลูกร้องห่มร้องไห้ที่ไหนมาพอมาถึงอกแม่ก็หาย นี่ก็แสดงให้เห็นได้ชัดเจนว่า แม่นั้นเป็นที่อบอุ่นของลูกจริงๆ ด้วยเหตุนี้แหละ ท่านผู้เป็นมารดาจึงต้องทำหน้าที่ทำรับภาระ เกี่ยวกับเรื่องลูกมากกว่าบิดาเป็นส่วนใหญ่ <coughs> แต่ไม่ใช่ทั้งหมดทีเดียว ท่านผู้เป็นบิดาก็ทำหน้าที่เอาใจใส่เหมือนกันแต่ว่า ท่านเป็นพ่อ ต้องไปสอดแสวงหา สิ่งต่างๆมาเป็นเครื่องจุบเลี้ยงเครื่องเป็นอยู่ โดยเฉพาะทรัพย์สินเงินทองก็ต้องไปหาทรัพย์สินเงินทองมาเพื่อ การเป็นการอยู่ของครอบครัว ภาระการเลี้ยงดูภายในจึงเป็นของแม่แม่กับลูก ใกล้ชิดสนิทสนมกันพูดอะไรจึงเข้าใจกันไม่ว่าจะเป็นลูกผู้หญิงไม่ว่าจะเป็นลูกผู้ชาย แต่ไม่เป็นกฎตายตัวทีเดียวนี่ว่าเป็นส่วนใหญ่ ส่วนมากเป็นอย่างนี้ ท่านผู้เป็นมารดาจึง มีความรู้สึกเป็นห่วงเป็นใย ถึงลูก บางทีก็รู้สึกว่าท่านเป็นห่วงเป็นใยมากกว่าท่านผู้เป็นบิดาเสียอีก แท้ที่จริงก็พอกัน ไม่ว่าบิดาหรือมารดาก็มีความเป็นห่วงเป็นใยต่อลูกเท่าๆกัน แต่ว่าการแสดงออกของมารดานั้นมากกว่าการแสดงออกของบิดา จึงเหมือนกับว่า มารดานั้นมีความเป็นห่วงเป็นใยต่อลูกมาก ส่วนบิดานั้นไม่มากเท่าไหร่ พระพุทธเจ้าท่านทรงทราบถึงความเรื่องนี้เป็นอย่างดีจึงได้ตรัสสอนไว้ ว่าเมื่อมีลูกแล้วก็จะต้องอนุเคราะห์สงเคราะห์ได้ทรงแสดงไว้ <coughs> ในพระสูตร ที่พรรณนาเกี่ยวกับเรื่องนี้ เห็นว่า ดูแลเอาใจใส่ในเวลาสมัยที่ควรจะดูแลเอาใจใส่ เมื่อเติบใหญ่ขึ้นมาก็ให้การเล่าเรียนศึกษา เมื่อควรแก่การที่ได้มีญาติมีเรือนก็จัดการให้มีญาติมีเรือนเมื่อควรที่จะให้มีได้รับมรดกไปปกครองให้มรดกไปปกครองไม่หวงแหนไว้ ที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสสอนไว้อย่างนี้ก็เหมือนกับว่าพระพุทธเจ้านั้นไปสอนเรื่องคนมีลูกมีเมีย ไม่น่าจะไปไปสอนในไม่น่าจะทรงสอนถึงอย่างนั้น แต่ว่าพระพุทธเจ้านั้น ทรงโลทรงเป็นโลกวิทู ทรงรู้แจ้งโลกทุกสิ่งทุกประการ และทรงมีน้ำพระทัยเมตตาปราณีต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย จึงได้ทรงวางหลักการต่างๆไว้เพื่อที่จะให้บุคคลได้ปฏิบัติต่อกัน เช่นมารดาบิดาก็ต้องรู้สึกว่าการเล่าเรียนศึกษาของบุตรธิดานั้นเป็นภาระอันใหญ่อย่างหนึ่ง จะต้องพยายามที่จะให้ได้ศึกษาเล่าเรียน ในเวลาที่เขามีการศึกษาเล่าเรียน ถ้าดูถึงการศึกษาเล่าเรียนในสมัยครั้งพุทธกาลแล้ว ก็จะเห็นว่าการศึกษาในสมัยโน้นไม่เหมือนกันในสมัยนี้ ในสมัยนี้มีการศึกษาต่างๆนานามากมายก่ายกองขึ้น แต่ถึงอย่างนั้นพระพุทธเจ้าก็ตรัสไว้ทันแก่สมัยเช่นว่าต้องให้บุตรต้องให้บุตรธิดาได้ศึกษาเล่าเรียน การให้บุตรธิดาศึกษาเล่าเรียนนั้น บางท่านก็ทำได้โดยสะดวกบางท่านก็ทำไม่ได้สะดวก ด้วยเหตุหลายประการไม่ใช่ว่าเหตุอย่างใดอย่างหนึ่ง เช่นบางทีสามารถที่จะให้ได้ทรัพย์สินเงินทองมีแต่ว่าโรงเรียนไม่มี บางที โรงเรียนมีแต่มารดาบิดานั้นมีทรัพย์สินเงินทองไม่เพียงพอ จะให้ลูกไปเรียนหนังสือหรือเงินทองก็ไม่พออย่างนี้ก็มีเหมือนกัน แต่รวมความแล้วมารดาบิดานั้นก็ต้องให้การศึกษาเล่าเรียนแก่บุตรธิดา จะอย่างไรก็ตามการให้การศึกษาเล่าเรียนนั้น เมื่อทำได้แค่ไหนก็ต้องทำได้แค่นั้น จะให้เหมือนกันหมดทุกครอบครัวก็เป็นไปไม่ได้ เพราะโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในบ้านเมืองของเราแล้วแต่กำลังของ <coughs> มารดาบิดา มารดาบิดาบางท่านก็สามารถที่จะให้การศึกษา แก่ลูกๆได้อย่างเต็มที่บริบูรณ์ แต่บางท่านก็ไม่สามารถที่จะทำได้ ให้การศึกษาได้แค่ไหนเพียงไรลูกก็ต้องทราบไปด้วย อย่าเกิดความน้อยอกน้อยใจว่าเรามีพ่อมีแม่ แล้วได้ให้การศึกษาแก่เราได้เพียงแค่นี้เท่านี้ ต้องนึกว่า ท่านเองนั้นน่ะท่านอยากให้ลูกเรียนเหมือนกันกับลูกคนอื่น คือลูกคนอื่นเขามีลูกแล้วให้เราเรียนศึกษา ไปอย่างนั้นอย่างนี้สูงแค่โน้นแค่นี้ แม้ ลูกของท่านท่านก็อยากให้ศึกษาอย่างนั้น แต่ต้องอาศัยเหตุปัจจัยหลายหลายอย่าง อย่างที่กล่าวมาแล้วข้างต้นที่ว่า ท่านมีเงินมีทองอ้าวไม่มีโรงเรียนเสียแล้ว มีโรงเรียนท่านไม่มีเงินมีทองเสียแล้ว อ่าไม่มีเงินไม่มีทองด้วยไม่มีโรงเรียนด้วย แล้วก็ไม่มีปัญญาที่จะส่งลูก ไปเล่าเรียนศึกษาในที่ใด ถ้าพูดถึงเรื่องนี้แล้วก็จะมีข้อเท็จจริงอย่างหนึ่ง ว่าทางพระศาสนาเนี่ยช่วยได้มาก เด็กเล็กๆที่ไม่ได้ศึกษาเล่าเรียนเพราะขาดเหตุขาดปัจจัยได้เข้ามาอาศัยพึ่งพาศาสนานี้ก็มีอยู่มาก ได้มาศึกษาเล่าเรียนทางพระทางเจ้า แล้วต่อมาก็ศึกษาสูงขึ้นไปและศึกษาลาเพศไปก็มี ผู้ที่ศึกษาลาเพศไปนั้น โดยความเป็นจริงแล้วบาง เป็นส่วนมาก ไม่มีสติปัญญาพอที่จะหาเงินทองมาเล่าเรียนศึกษาได้ มีโรงเรียนไม่มีเงินมีเงินไม่มีโรงเรียนดังกล่าวแล้วข้างต้น <coughs> แล้วก็พอดีได้ช่องทางพระศาสนาเติบใหญ่ขึ้นมา ได้อาศัยศาสนาเล่าเรียนศึกษาอาศัยศาสนากินอยู่ได้อาศัยศาสนา นี่ก็เป็นเรื่องที่ดีเพราะศาสนาได้สงเคราะห์คน แต่ว่ามีข้อที่น่าคิดอยู่อย่างหนึ่ง คือมารดาบิดานั้นก็ต้องรู้จักบุญคุณของพระศาสนา และคนที่เติบใหญ่ไปพระศาสนานั้นก็ต้องรู้ว่า ศาสนาเป็นเหมือนพ่อศาสนาเป็นเหมือนแม่ หรืออย่างที่โบราณกล่าวว่า พระพุทธเจ้าเป็นเหมือนแม่พระธรรมเป็นเหมือนพ่อพระสงฆ์เป็นเหมือนพี่น้อง ถ้าเข้าใจกันให้ดีแล้วก็จะเห็นได้ว่า พระพุทธศาสนาเนี่ยเป็นทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งพี่น้องอยู่ในตัวเสร็จ โดยเฉพาะคนที่ได้เจริญรุ่งเรืองมาโดยอาศัยทางพระทางเจ้า ไม่ควรที่จะลืมตัวเพราะว่า พระศาสนาพระเจ้านี้ ได้ <coughs> ให้ความอบอุ่น ชุบชีวิต ให้เป็นชีวิตที่มีความหมายขึ้นมา ชีวิตที่ไม่มีความหมายเพราะไม่มีปัจจัยต่างๆเกื้อหนุนแต่ได้อาศัยพระศาสนาเข้ามาช่วยอุ้มชูไว้เกื้อหนุนไว้ ก็สามารถที่จะเป็นไปได้ในทางต่างๆ แม้จะศึกหาลาเพศก็เถอะ กล่าวได้ว่าได้พ้นจากปากเกี่ยวปากกา ไม่มีการศึกษาก็ได้มีการศึกษาขึ้น ให้ได้เล่าเรียนก็ได้เล่าเรียนขึ้นไม่รู้อะไรจะเลยก็ได้รู้ขึ้น นี่ก็เพราะอาศัยพระศาสนานั่นแหละเป็นหลัก เพราะฉะนั้น พระศาสนาจึงเป็นเหมือนพ่อแม่ ของคนที่ไม่มีหนทางอย่างอื่นนี่โดยเฉพาะในประเทศชาติบ้านเมืองของเราเป็นอย่างนี้ ประเทศชาติบ้านเมืองของเราเป็นอย่างนี้ก็กล่าวได้ว่าพระศาสนานั้นช่วยมารดาบิดา พระศาสนานั้นช่วยลูกๆ ไม่ใช่ช่วยแต่พ่อแม่ช่วยไปจนกระทั่งถึงลูกได้ด้วย <coughs> แต่ว่าความมุ่งหมายของมงคลข้อนี้พระองค์ทรงสอนที่จะให้มารดาบิดานั้น มีความสำนึกในหน้าที่ ว่าเมื่อมีบุตรธิดาแล้วมีลูกๆแล้ว ก็ต้องชุบเลี้ยงลูกให้เต็มตามกำลังสติปัญญา ไม่ปล่อยปละละเลยให้เป็นไปตามยถากรรม และต้องพยายามที่จะหาทางให้ลูกตั้งอยู่ในศีลในธรรม ถ้าหากว่า ปล่อยให้ลูกเป็นไปตามยถากรรม และคอยที่จะส่งเสริมให้ลูกประพฤติไปในทางที่ผิดศีลผิดธรรมแล้วก็ชื่อว่าเป็นมารดาบิดาที่ไม่ดี มารดาบิดาที่ดีต้องส่งเสริมให้บุตรธิดานั้นมีศีลมีธรรม แม้จะเติบใหญ่ขึ้นไปแล้วต้องก็ต้องคอยติดตามเรื่องความเป็นผู้มีศีลมีธรรม ไม่ใช่ว่าจะให้หลงละเลงไปตามโลกตามกระแสของโลกแล้วก็ไม่เอาใจใส่ไม่กวดขัน นี่ก็เป็นเรื่องของ อาการสงเคราะห์ บุตร เป็นเรื่องหนึ่งที่ในทางพระพุทธศาสนาสอนไว้คำว่าบุตรในที่นี้ รวมทั้งบุตรและธิดาคือลูกผู้หญิงและลูกผู้ชาย ได้แยกประเด็นออกมาพูดถึงเรื่องบุตร ธิดากับมารดาบิดาก่อนที่จะไปพูดถึงสามีภรรยา เพราะว่าเรื่องบุตรธิดากับมารดาบิดานั้น <coughs> มีความสำคัญมาก ในสังคม ไม่ว่าในการไหนๆ ได้พูดไปแล้วถึง หน้าที่ที่มารดาบิดาจะต้องปฏิบัติบำรุง บุตรดูแลบุตรธิดาของตน แต่ว่าได้พูดไปในข้างที่มารดาบิดา ไม่มีความสามารถที่จะเลี้ยงดูบุตรธิดาเป็นส่วนใหญ่ แต่ทีนี้ บุตรธิดา ของ มารดาบิดาที่มีทรัพย์สินเงินทองมาก มีข้าวมีของมากมีทุกสิ่งทุกอย่างอำนวยความสะดวก นี่ก็ต้องเป็นอีกเรื่องหนึ่งเหมือนกันและควรที่จะได้พูดเหมือนกัน ประการที่สำคัญอย่างยิ่งก็คือมารดาบิดาที่มีทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างพร้อม มักจะปล่อยลูกไปตามใจ ลูกจะไปเที่ยวไปเกรลูกจะทำอย่างไรสนุกสนานยังไงก็ปล่อย ลูกอยากได้นั่นลูกอยากได้นี่ก็ปล่อย ปล่อยลูกเพราะเหตุที่ตนมีเงิน อย่างนี้ ลำบากมากเหมือนกัน บางทียังไม่ควรจะได้มีสิ่งนั้นสิ่งนี้ก็มีแล้ว ตามหลักจริงๆพระพุทธเจ้าก็ตรัสสอนไว้แล้วว่ามรดก เงินทองข้าวของต่างๆนั้นควรจะมอบให้ ในเวลาที่ควรมอบให้ แต่คนมีเงินมีทองไม่ใช่เป็นอย่างนั้น บางทีลูกต้องการอะไร ต้องการรถ ยังอายุยังไม่ถึงที่จะขับรถได้ก็ซื้อรถให้แล้ว ขับรถไป มีอันตรายเกิดขึ้น ก็เดือดร้อนเกิดความเดือดร้อนแก่มารดาบิดา เกิดความเดือดร้อนแก่บุตรธิดาแล้วก็จะไปโทษที่ใครได้ เพราะว่ามารดาบิดาเป็นผู้ <coughs> ก่อปัญหาขึ้นเอง เพราะฉะนั้น ท่านที่ มีทรัพย์สินเงินทองมากและมีบุตรธิดาก็ต้อง นึกว่าต้องทำหน้าที่ของมารดาที่ดี ต้องทำหน้าที่ของบิดาที่ดี ต้องดูแล เอาใจใส่บุตรธิดาในทางที่ถูกต้อง ไม่ใช่ว่ามีบุตรมีธิดาแล้วก็ปล่อยไปตามเรื่องเพราะเรามีเงินมีทอง มากมายก่ายกองจะใช้อย่างไงก็ได้ อย่าปล่อยไปตามเรื่องตามราวอย่างที่โบราณว่ารักวัวให้ผูกรักลูกให้เฆี่ยนให้ตี นี่ก็เป็นของที่ถูก คือให้มารดาบิดากวดขันนั่นเอง โดยมากคนมีเงินไม่ค่อยจะไม่ค่อยจะได้กวดกวดขันเรื่องบุตรธิดาเรื่องลูกๆมักจะปล่อยไปตามเรื่องเป็นส่วนใหญ่เห็นกันอยู่ในสังคมโดยทั่วๆไป ก่อให้เกิดปัญหาในสังคมก็มาก เป็นปัญหาเรื้อรังถึงประเทศชาติบ้านเมืองแท้แท้ที่จริงคนที่มีเงินมีทองมากแล้ว สามารถที่จะทำอย่างไรก็ได้ไม่ควรที่จะให้เป็นปัญหาเกิดขึ้นแก่บ้านแก่เมือง เพราะความมีลูกของตน แต่ก็มีอยู่โดยทั่วไป บางทีก็ ไม่ได้ดูอะไรว่าลูกนั้นอยู่ในศีลในธรรมหรือไม่ เพียงแต่ว่าลูกมีเงินมีทองมีข้าวมีของใช้ได้สบาย ลูกไปใช้ในทางไหนก็ไม่ได้คำนึงถึง นี่ก็เป็นเรื่องที่ยากมากเหมือนกัน มารดาบิดาที่มีเงินมีทองมากควรจะกวดขันลูก ให้มากๆให้ลูกเป็นลูกผู้หญิงก็มีคุณสมบัติของลูกผู้หญิง เป็นลูกผู้ชายก็ต้องให้เป็นลูกผู้ชายที่ดี สามารถที่จะเป็นที่ อบอุ่นของแม่พ่อแม่ได้สมกับที่พ่อแม่เป็นที่อบอุ่นของลูก ต้องคอยที่จะว่ากล่าวตักเตือน ไม่ให้ลูกหลงไปในทางที่ไม่ถูกต้อง เป็นส่วนมากเหมือนกันที่มารดาบิดาที่มีเงินมีทองแล้ว ปล่อยให้ลูกไปตามเรื่องเรียกว่าตามใจลูก ไม่คอยดูแลไม่คอยเอาใจใส่ เกิดเป็นปัญหาแก่เพื่อนบ้านก็มี เกิดเป็นปัญหาแก่ประเทศชาติบ้านเมืองก็มี ในเมื่อมีเงินมีทองมีข้าวมีของก็เรียกว่ามีปัจจัยดีแล้ว เมื่อมีปัจจัยดีแล้วอย่างนี้ก็ควรที่จะได้ ทำให้เกิดความสบายใจแก่คนอื่นๆที่เกี่ยวข้องแก่บ้านแก่เมือง ต้องระลึกไว้ให้มากอีกอย่างหนึ่ง มารดาบิดามีการงานมากมีภาระมากก็ปล่อย ปล่อยลูกให้อยู่กับคนใช้บ้าง ปล่อยลูกให้อยู่กับคนที่จ้างเลี้ยงบ้าง ก็ปล่อยไปตามเรื่องตามราวมารดาบิดาไม่มีเวลาเพราะเป็นนักธุรกิจบ้าง เป็นคนที่มีการงานล้นมือบ้าง หรือว่าเป็นคนที่ ไม่สามารถจะปลีกเวลามาได้เพราะมี กิจการอย่างนั้นอย่างนี้มากมายก่ายกอง นี่ก็เป็นปัญหาอย่างหนึ่งเหมือนกันในสังคมปัจจุบัน สังคมปัจจุบันนี้ควรที่จะคำนึงถึงว่าปัญหาที่จะเกิดขึ้นแก่บ้านแก่เมืองเกิดเป็นสังคมที่มีปัญหา เพราะลูกที่มารดาบิดามีทุกสิ่งทุกอย่างให้ แต่ว่าไม่มีเวลาให้สำหรับลูก แท้ที่จริงก็น่าเห็นใจเหมือนกันเพราะว่าบางคนก็ทำงานทั้งวันทั้งคืน ไม่มีเวลาที่จะหยุดหย่อนกลับมาถึงบ้านก็อ่อนอ่อนเปลี้ยเสียแล้วที่จะพูดอะไรกับบุตรกับธิดา กับลูกๆก็ไม่สามารถที่จะพูดได้แล้ว พอเช้าก็ขึ้นไปพอตื่นขึ้นแล้วก็ไปอีกแล้ว บางที สัปดาห์หนึ่งก็ได้เจอกันวันอาทิตย์วันเสาร์บางทีวันอาทิตย์วันเสาร์ก็ไม่ได้เจอกันอีก ก็ต้องพ้นไปเสาร์นี้อาทิตย์นี้ไม่เจอก็ต้องรอไปเสาร์หน้าอาทิตย์หน้า เป็นอย่างนี้ในสังคมเมืองในสังคมเมืองใหญ่ๆก็มักจะมีปัญหาอันนี้เกิดมาแต่ปัญหานี้ไม่ค่อยได้พูดกัน จึงน่าจะพูดขึ้นมาสักอย่างหนึ่งว่าอย่าให้มีปัญหาเพราะ คนมีเงินมีลูก คนที่มีเงินมีทองมากๆแล้วอย่าให้เป็นปัญหาขึ้นมาอีกกับสังคม ควรจะได้ช่วยสังคม แม้บุตรแม้มีบุตรมีธิดาก็ควรที่จะให้สังคมพลอยอบอุ่น ไม่ใช่ว่าก่อให้เกิดปัญหาแก่สังคม ท่านทั้งหลายก็สามารถจะนึกเดาเอาได้ว่ามีสังมีปัญหาเกิดขึ้นแก่สังคมอย่างไร พวกที่มีเงินมีทอง ไม่มีเวลาสำหรับให้แก่ลูก ก็ปล่อยให้ลูกทำอะไรต่ออะไรไปตามเรื่อง จะไปมีเรื่องมีราวกับชาวบ้านชาวช่องเขา ก็ใช้อำนาจของเงิน เข้าไปเป็นเครื่องตัดสินเข้าไปเป็นเครื่องชี้คนที่ไม่มีเงินหรือสังคมที่ ยังต้องการเงินมากอยู่ก็ต้องยอม นี่ก็มีมากเหมือนกัน อีกอย่างหนึ่ง มีอำนาจ ลูกของคนที่มีอำนาจนี่ ไม่ว่าอำนาจทางการเป็นทหารทางการเป็นตำรวจทางเป็นข้าราชการ ก็ต้องระวังเหมือนกันเพราะว่าลูกนั่นทำให้เป็นปัญหา แก่พ่อแม่ซึ่งทำราชการงานเมืองนั้นๆไม่ใช่น้อยเหมือนกันบางคน พ่อเป็นสารวัตรลูกก็เป็นสารวัตรด้วย ถ้าหากว่า แม่เป็นหัวหน้ากองลูกก็เป็นหัวหน้ากองด้วย บางทีพ่อแม่เป็น ผู้ว่าราชการจังหวัดลูกก็เป็นผู้ว่าราชการจังหวัดด้วย แล้วก็ไม่สามารถที่จะปราบปรามลงไปได้ไม่สามารถที่จะว่าได้เลยต้องปล่อยไปตามเรื่องตามราว บางทีเห็นแล้วก็น่ารำคาญใจ เพราะว่ามารดาบิดานั้นไม่ได้มีโอกาสอบรมสั่งสอน ถ้าหากว่าเป็นข้าราชการผู้ใหญ่ก็มีภาระมากเป็นนักการเมืองที่ต้องทำโน่นทำนี่มาก ก็ไม่ได้เอาใจใส่ลูกแต่นักการเมืองบางคนก็ดีเหลือเกิน แม้จะมีภาระในทางการบ้านการเมืองแต่เรื่องลูกนั้นไม่ทิ้ง ต้องเอาใจใส่เรื่องลูกๆจริงๆมีตัวอย่างมากมายทีเดียวในทางที่ดี แต่ในทางที่เสียก็มีจึงขอพูดเป็นกลางๆไว้ ท่านที่ทำดีก็เป็นตัวอย่างแก่คนอื่นได้ ว่าเป็นนักการเมืองมีลูกแล้วก็สามารถที่จะปลีกเวลาให้แก่ลูกได้ ที่น่าชื่นใจ เขาดูแลเอาใจใส่ไปรับไปส่ง หรือแนะนำสั่งสอนแม้จะเล่าเรียนศึกษาก็คอยดู ไม่ใช่ปล่อยไปตามเรื่องตามราวไม่ว่าลูกผู้หญิง ไม่ว่าลูกผู้ชายนักการเมืองอย่างนี้เป็นตัวอย่าง แม้ข้าราชการเหมือนกันบางคน เอาใจใส่เอา เอาใจใส่ดูแลลูกเหลือเกิน แม้จะมีหน้าที่การงานที่ต้องรับผิดชอบมาก แต่ต้องคอยดูแลเอาใจใส่ว่าลูกเรียนหนังสืออย่างไร เรียนอย่างไรไปบ้างแล้ว คอยดูแลเอาใจใส่ไม่ให้ไม่ให้ห่าง ให้เห็นได้ว่าพ่อแม่นั้นก็เอาใจใส่ลูกอยู่ตลอดเวลา อย่างนี้ก็เป็นตัวอย่างเป็นข้าราชการผู้ใหญ่ก็เป็นตัวอย่างได้ ว่าข้าราชการผู้ใหญ่ก็มีการเลี้ยงลูก ในทางที่ดีได้ไม่ใช่ปล่อยให้อยู่กับคนใช้ ปล่อยให้อยู่กับคนเลี้ยง นี่แหละ ท่านทั้งหลาย เรื่องของการดูแลบุตรธิดาดูแลลูกๆ เป็นเรื่องใหญ่เรื่องหนึ่ง ของสังคมโดยเฉพาะในบ้านเมืองของเรา จึงจำเป็นที่จะต้องบอกแก่ตัวเองอยู่เสมอว่า เมื่อมีบุตรธิดานอกจากต้องทำหน้าที่ของมารดาบิดาที่ดีแล้วต้องเตือนอยู่เสมอว่า มีลูกแล้วอย่าให้เป็นปัญหาแก่สังคมเขา ต้องคอยดูแลเอาใจใส่ ให้สังคมได้รับความ เบาใจเพราะการมีลูกของตน นี่เรื่องหนึ่ง แต่มงคลข้อต่อไปก็คือการสงเคราะห์ทาระ <coughs> หมายถึงว่าสามีนั่นจะต้องสงเคราะห์ ภรรยา ภรรยานั่นอยู่ในฐานะเป็นผู้ได้รับการสงเคราะห์จากสามี แต่ไม่ใช่ครั้งเดียวแม้สามีก็อยู่ในฐานะที่จะได้รับการดูแลเอาใจใส่ จากผู้ที่เป็นภรรยา กล่าวได้ว่าผู้เป็นภรรยาบางคนก็เอาใจใส่ดีเหลือเกิน ดูแลสามีดีอย่างดียิ่งบางคนก็ถือประชาธิปไตย แม้จะเป็นสามีภรรยากันก็เท่ากัน ก็พูดกันไม่ค่อยจะรู้เรื่องอย่างนั้นก็มีเหมือนกัน แต่ที่ที่ดีนั้นก็ควรจะถือแบบสังคมไทย ที่ว่าผู้หญิงเป็นช้างเท้าหลัง คือคอยฟังมีอะไรที่จะเสนอความคิดความเห็น ก็บอกไปได้ว่าเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ แต่ว่าไม่ใช่อ้างประชาธิปไตยแล้วก็ถือว่าเสมอเหมือนกัน เพราะจะสังคมไทยก็จะกลายเป็นสังคมฝรั่งไป <coughs> การสงเคราะห์ <coughs> ปัญญานั้นพระพุทธเจ้าก็ได้ตรัสสอนไว้มากเหมือนกัน เช่นมอบความเป็นใหญ่ให้ในการเป็นการอยู่ในบ้าน การเป็นการอยู่ในบ้านนั้น แม่บ้านนั้นถือว่าเป็นเรื่องสำคัญอย่างหนึ่งพอเป็นศักดิ์ศรีของลูกผู้หญิง ใครเข้ามาในบ้านก็ให้เห็นได้ว่ามาภรรยานั้นเป็นผู้รู้จักจัดรู้จักทำ เป็นผู้ที่เอาใจใส่ ในการที่จะปกครองดูแลภายในบ้านให้เรียบร้อย ฝ่ายพ่อบ้านเหมือนกันแม้ จะเป็นผู้ช่วยดูแลบ้าง ก็ต้องให้โอกาส ให้ภรรยาได้รับโอกาสว่า <coughs> เป็นใหญ่ในบ้าน สามารถที่จะปกครองดูแลบ้านได้ สามารถที่จะจัดกิจการในบ้านได้ให้เป็นศักดิ์เป็นศรีแก่ลูกผู้หญิง ไม่ใช่ว่าจะอ้างว่าตัวเป็นคนจัดเป็นคนทำไปเสียหมด เพราะลูกผู้หญิงไม่มีโอกาสได้ทำอย่างอื่นอย่างนี้ ก็เป็นโอกาสที่ดีของลูกผู้หญิงแล้ว ลูกผู้หญิงในสมัยปัจจุบันไปทำงานการข้างนอกก็มาก แต่ว่าภายในบ้านภายในเรือนนั้นก็ยังต้องเป็นอย่างหนึ่ง ที่เป็นสิ่งหนึ่งที่ลูกผู้หญิงต้องเป็นผู้จัดผู้ทำโดยเฉพาะสังคมในเมืองไทยของเรา แม่บ้านนั่นถือว่าเป็นสำคัญ จึงเรียกภรรยาว่าเป็นแม่บ้าน เพราะว่าเป็นผู้เอาใจใส่ดูแลเป็นใหญ่ในบ้าน เมื่อเข้ามาในบ้านแล้วก็ต้องยอม แม้เขาจะพูดกันว่าเป็นคนกลัวเมีย ก็ต้องยอม เพราะว่า เราต้องการที่จะยกย่องภรรยาให้สูง ยกย่องภรรยาให้มีเกียรติ ไม่ให้เป็นที่อับอายขายหน้า ต้องคอยที่จะให้เกียรตินี่ก็เป็นเพียงส่วนหนึ่งข้อหนึ่ง รวมความแล้วง่ายๆก็ว่า เมื่อมีภรรยาแล้วก็ต้องคอยดูแลเอาใจใส่ ไม่ใช่มีภรรยาแล้วก็ไปต่างคนต่างไป หรือปล่อยไปเหมือนกับสังคมฝรั่ง มีภรรยาแล้วก็ต้องมอบความเป็นใหญ่ในบ้านในเรือนให้ มีภรรยาแล้วต้องยกย่องเชิดชู ให้เป็นที่ปรากฏแก่บุคคลผู้อื่นว่าเป็นภรรยา เพื่อเขาจะได้มีความ ได้มีความสุขใจ มีความสบายใจ เพราะลูกผู้หญิงนั้น ถือว่าการที่สามีให้เกียรตินั้นเป็นเรื่องสำคัญเรื่องหนึ่ง พระพุทธเจ้าก็ได้ตรัสสอนไว้ นี่แหละท่านทั้งหลาย พระพุทธเจ้าได้ตรัสสอนไว้ในมงคลสูตร เรื่องบุตรเรื่องภรรยา ภรรยาแล้วก็ต้องมีสามีคู่กัน ภรรยาก็ต้องรู้จักให้เกียรติแก่สามี ไม่ใช่ว่าสามีให้เกียรติแก่ภรรยาอย่างเดียว เรื่องนี้เห็นว่าพูดมาก็พอสมควรแก่เวลา จึงขอยุติการบรรยายไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ท่านฟังทุกท่าน